สบายดีจ้าพี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนเด้อ
สบายดีจ้าพี่น้องบ่สุขสุคน
แม่น้อยก็มาซอยอยู่ในงานศพเด้อจ้ะพี่น้อยแล้วกับสาวหมวยแล้วก็น้องสาว
แม่นแล้ว มาแต่เช้าๆเนาะ
คนบรรยากาศ บรรยากาศกันนี่แหละจ้ะจ้ะ
อืม
มื้อนี้หัน
เป็นมื้ออันส่งสการแม่นๆ
อะไร มื้อส่งสการพี่น้อง แม่น ส่งเพิ่นขึ้นสวรรค์มื้อนี้ฮะคนก็สิหลายเป็นปกติเด้อพี่น้องเด้อผู้หนึ่งเฮ็ดอันหนึ่งผู้หนึ่งเฮ็ดอันหนึ่ง
ช่วยช่วยกันคนละไม้ละมือ
เห็นรอบๆบรรยากาศเสียงสะลึกสะลื่นเด้อจ้ะพี่น้องเด้อแม่น้อยให้พี่น้องเบิ่งจ้ะพี่น้อย
เออให้เพิ่นเบิ่งเออ
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่บรรยากาศอันนี้แม่นหลังเรือนครัวเด้อจ้ะพี่น้องเด้อทางหลังเรือนครัวผู้หนึ่งมันเนี่ยแม่แม่น้อยก็เฮ็ดเวียกซอยมันยากเวียกหลายเสียงดังหยังก็ขอโทษขออภัยพี่น้องมันหลายคนเนาะเดี๋ยวสิเปิดกล้องหลังให้พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะอืมบรรยากาศเรือนครัวแสงแดดมันก็อยากเหลื่อมอยู่นะจ๊ะพี่น้องนะ <laughs> สาวหมวยหน้าใสๆพี่น้อง
สคริปต์ข้างหลังพี่น้องเด้ออยู่ข้างหลังพี่น้อง
<laughs> มันอยากอันนั้นเนาะมัวๆจักหน่อยหนึ่งเนาะ
มันอยาก
บรรยากาศก็เป็นอันนี้แต่พี่น้องผู้เฮ็ดหนึ่งผู้อันหนึ่งอันอยากรู้ว่าทางไทยกับทางลาวนี่มันสิคือกันอยู่บ่จ้ะพี่น้องเนาะแต่กับอยู่ต่างประเทศ ในงานงานศพเป็นมื้อส่งส่งสการจ้ะส่งเพิ่นขึ้นสวรรค์จ้ะพี่น้องน้องนัดก็บวชจ้ะพี่น้องเด้ออันนี้หันเพิ่นเฮ็ดอาหารเจนำเด้อจ้ะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดเจ คือเฮ็ดหูหนูขาวจ้ะพี่น้องนะ
บ่ได้เฮ็ดหูหนูบ้านเฮา
เฮ็ดหูหนูดำ เออเฮ็ดหูหนูดำเฮ็ดอาหารคาวอาหารเจให้นำพระเพิ่นก็สิขึ้นมาสวดจ้ะพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งน้องนัดบวชเด้อจ้ะพี่น้องเด้อพาเบิ่งรอบๆบรรยากาศอากาศผู้คนหลายแม่ขาวแม่ชีไปทางใดล่ะไปหาเบิ่งแม่ขาวกับบวชเนาะพี่น้องในบรรยากาศเนาะแม่น้อยก็เฮ็ดเวียกซอยมีแต่ญาติพี่น้องกับคนเนือนใกล้เฮือนไกลนี่แหละจ้ะเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้หันคนมันก็หลายผิดปกติแล้วจ้ะอันหยังเพราะว่ามันเป็นมื้อที่ว่าเฮาส่งสการมื้อนี้คนก็สิหลายมานะจ้ะพี่น้องมาเบิ่งน้องนัดบวชขาวนำเพิ่นนะจ๊ะส่งเพิ่นขึ้นสวรรค์สบายดีจ้ะ <laughs> บ่กล้าสบายดีนางน้อยสบายดีกล้องแน่ลูกไอ้จอนก็สิบวชบ่จอนโอ้เจ้าแท้โลนมีบวชขาวบวชพระนะจ๊ะพี่น้องเด้อส่งพ่อเฒ่าวันถึงจ้ะถ้าดำยิบหยังคืออายกล้องลูกสบายดีนะแม่
สบายดีสิลูกใส่ว่าจะเห็นเพื่อนนัดได้ไหมไหม
อ่า เออ <laughs> หลานนะจ้านี่ก็ ลูกหลานหมดเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อในที่บวชนี่ก็ ลูกหลานหมดเลยอันนี้ก็หลาน
เบิ่งกันนัดเห็ดได้ดู
<laughs> นางนัด สิ้นรวมบ่ฮะของน้องนัด แดง
โดย สบายดีพี่น้อง
ฮะ <laughs> สบายดีงามเลยพี่น้องนะจ๊ะอันนี้ก็ลูกหลานอันนี้หัน ลูกเอื้อยลูกน้องกับแม่น้อยเด้อจ้านี่นะผู้ซื้อแดงนี่จ้ะพี่น้อง เพราะนั่นก็ลูกสาวเพิ่นสองสาวนั่น อันนั้นก็หลานอันนั้นก็ รุ่นเดียวกับอัน
สบายดีพี่น้อง
น้องนัดคือนุ่งเสื้อสีนั่นก็ไปจ้ะ <laughs> มาเบิ่งบรรยากาศข้างนอกเด้อจ้ามานี่อันนี้ก็บรรยากาศออกมาทางข้างนอกเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ อันนี้ก็คืออันนี้คือลูกลูกพ่อเฒ่าอุ้มนะจ๊ะที่นุ่งเสื้อสีดำ กับนางละน้อย อันคนนี่ก็เริ่มทยอยมาทยอยมาเลยเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เริ่มมาเลย ผู้เฮ็ดนั่นผู้เฮ็ดนี่แหละถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศในงานศพจ้ะพี่น้อง เหลื่อมตาหยังก็ขอโทษขออภัยเด้อนี่มักหุ่งนี่ขาดบ่ได้เลยเด้อจ้ะพี่น้องเด้อต้อง ตลอดเลยมา มักหุ่งบักเหือตลอดเลย
โอ้ยเอ้ย
หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำให้ บรรยากาศอยู่เฮือนครัวไปเฮ็ดกับข้าวหลายอย่างพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกินเฮ็ดอยากหลายอย่าง นางคองนางคอง <laughs>
น้องทองไหมค่ะตำหู
สิตำบักหุ่งบ่น่ะบ่ผู้นั้นเฮ็ดอันนี้ผู้นี้นี่แต่ว่าแม่น้อยขอเวลามาถ่ายคลิปแป๊บหนึ่งค่ะ เบิ่งบรรยากาศในนี่เนาะนี่ก็อันนี้ทอดปลาจ้ะพี่น้อง ทอดปลาจ้ะ เออสิติดเข้าไปเบิ่งดอกเข้าไปเบิ่งไปเพชร
อันเอาไปแหละใส่ได้ถุงยาง
แม่เป่า
มันมีถุงกะ
อุ้งน้องอานนท์เด้อจ้า
อย่าลมอย่า
<laughs> แม่บอกอุ้งน้องอานนท์จำได้เนาะ เอฟ ซี เนาะ
มากับลูกสาว
ถ่ายเอาแล้วนางน้อยบวชบวชลูกสาวก็บวช แม่นจ้ะพี่น้อง เอื้อยเอื้อยเฮาก็ซับตำบักหุ่งอยู่จ้ามีแต่คนงามๆเด้อเอื้อยเฮากับพี่น้อง
มังหงลาวบ้านเฮา
<laughs>
หน้าบ้านเฮาเด้อ
เอื้อยใสเอื้อยสาครเด้อเพิ่นนี่ก็เด้อพี่น้องเด้อญาติพี่น้องกันนี่แหละจ้าเพิ่นมางานศพกับพี่น้อง มีแต่ยายอันญาตินี่แหละจ้ะพี่น้อง พี่น้องสวดหนึ่งเข่าพี่น้องส่วนเอาพี่น้องเอ้ย <laughs> หนึ่งเข่าจะต้องส่วนเอาเลยจ้ะพี่น้อง ป้าอันน่ะเข่าส่วนเอาเลยบ่น่ะบ่ ส่วนเลยแมันบ่ <laughs> สายส่วนเข่าเลยจ้ะพี่น้องข้าวเหนียวจ้ะ อันทางลาวเขาสิกินแต่ข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเด้อเขาบ่กินข้าวเจ้ากัน
เฮ้ย เห็นแล้วได้
เนี่ยครูก็ขึ้นมาเลยจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็ฮอดเวลาแล้วเด้อจ้ะ อันยังใกล้อันเวลาเพิ่นสิเอาศพลงแล้วจ้ะพี่น้องเด้อ อันสิบสองโมงครึ่งเพิ่นก็ เพิ่นเคลื่อนศพเด้อจ้ะพี่น้องเด้อยาคูเพิ่นก็เริ่มมากันหมดแล้ว ผู้บวชขาวบวชชีค่ะ เพิ่นก็ต้องได้เริ่มต้นอันนี้คือ เต็นท์ของยาคูโดยเฉพาะแล้วก็ จัดอาหาร เพลให้เพิ่นฉันนะจ้ะพี่น้อง เฮาก็ จัดอาหารเพลให้ยาคูฉัน เพิ่นฉันเพิ่นต้องได้นั่งแยกกับวันหัวดำเด้อจ้ะพี่น้องเด้อนั่งแยกกันเด้อจ้ะ หลายองค์เด้อพี่น้องเพราะว่าอันพ่อเฒ่าอู่ อันน่ะพ่อเฒ่าอุ้มผู้เสียนี่เพิ่นก็เป็นพระอาจารย์มาก่อนเนาะจ้ะเพิ่นเป็นเจ้าอาวาสวัดมาก่อน แล้วเพิ่นก็ต้องมีครูบามาหลายอะไร วัดใดวัดใดก็มารู้จักเพิ่นหมดเพิ่นเป็นพระอาจารย์ใหญ่นะจ้า แล้วก็ เพิ่นหาแต่งผ้าขาวผ้าน้ำให้ครูบา กินนะจ้านี่ก็คือย่าใหญ่ของวัดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แสงแดดสะท้อนก็ขอโทษขออภัยนะจ้า ทางนี้คือเฮือนครัวของอันเพิ่นจัด อาอาหารให้ครูบาจ้ะพี่น้องเด้อ มีหลายอย่างนะจัด ออมเอียนบ่นี่บ่อ๋อ ออมเอียน ปลาไหลจ้ะพี่น้องแกงหน่อไม้ มีแกงจืดมี ลาบเห็ดอาหารเจเนี่ยเด้อจ้ะพี่น้องเด้อมีอาหารจอกอาหารเจมีหลายอย่างจ้ะพี่น้อง อันนี้เพิ่น มีทอดหมูมีแจ่วขาดบ่ได้ครบห้าอย่างจ้ะพี่น้องอาหารน่ะจนเต็มพาข้าวแล้วจ้ะ
อันนี้อันนี้ฮะเนี่ย
แม่ขาวกันนั่งท่าหัวสะล่อนอยู่จ้ะพี่น้องน้องนัดคือไปนุ่งเสื้อแขนยาวใส่ลูกชงก็ไปห้อยแม่ลูก ฮะ หนาวหมู่ก็ยังบ่ได้หนาวแน่ มันแม่ขาวกันนั่งสลุสะล่อนท่าอยู่พี่น้องไอ้กันใกล้สิถึงเวลาเพิ่นสิเอาศพเอาเณรลง เพิ่นก็ต้องได้สันข้าวก่อนเด้อพี่น้องนะครูบาก็สันข้าวแล้วก็ผู้มา มาอันปลงอันปลงศพก็สันข้าวคือกันเด้อจ้าอันเดี๋ยว บ้านนั้นเคลื่อนไปป่าช้าแม่น้อยก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อจ้าพี่น้อง พอวันก็ <laughs> มานั่งอยู่พี่เด้อเนาะ พ่อเฒ่าทุ่งวงอันนี้ก็ <laughs> อาจารย์อยู่โรงเรียนของน้องนัดเด้อจ้าพี่น้องเด้อ ฮะ มื้อสุดท้ายแล้วจ้าเนาะมื้อสุดท้ายมื้อนี้ก็
เคลื่อนย้ายศพออกสู่ปราสาท
แม่นบรรยากาศก็คึกคืนหลายคนขนาดพี่น้อง
ญาติพี่น้องกันมา
มีแต่ญาติญาติมาทางใกล้ทางไกลละจ้า ทางนอกทางในก็มีเดี๋ยวสิพาขึ้นเบิ่งทางเฮือนนะจ้ะพี่น้องเด้อ มาเบิ่งบรรยากาศหน้าศพเด้อจ้ะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าถ่ายเอาศพสิผิดอันกฎ YouTube บ่แม่น้อยก็ยังบ่ทันรู้เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เริ่มสิอันนั้นแล้วจ้ะพี่น้อง หลังจากนั้นก็แม่ครัวเพิ่นเสิร์ฟข้าวเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอาหารให้ให้ผู้มาปลงศพได้ การได้กินข้าวกินน้ำแล้วแล้วจั่งสิ จั่งเคลื่อนศพไปป่าช้าเด้อจ้าพี่น้องเด้อจั่งเคลื่อนศพไป ป่าช้าหลังจากแล้วหมดทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่นหาข้าวหาน้ำกินแล้วแล้วก็เคลื่อนศพไปป่าช้าครูบาเพิ่นก็สวด เดี๋ยวนี้ก็กำลังงานก็กำลังคึกคื้นพี่น้อง คนกำลังเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ เฮ็ด หลายอย่างนะ เฮ็ดอาหารกับหลายอย่างเสียงดังอะไรก็ขอโทษขออภัยนะจ้า คลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้าฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้องนัทพ่อหวันแม่น้อยเด้อจ้าฝากช่องพ่อหวัน ที เค เอส เด้อจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะจ้าบ๊ายบาย